อันนี้ก่อนไหมไปทำดาบแช้งก่อนไหม
เออไปทำดาบแช้งก่อนตอนนี้เขามีเงิน200,000แล้วเนี่ย
เจอกันที่ อะไรนะเจอกันก่อนลิ
เออก่อนลิง
อ๋อ
ฮะ
แช้งเกิด เหยียบตรงนี้ยังเหยียบมาเหยียบตรงนี้มาเหยียบตรงนี้มาเหยียบตรงนี้
แช้งเกิดแล้วเหรอ เออมาเหยียบ มาเหยียบ
เหยียบยังเหยียบยัง
เหยียบแล้ว
สีเขียวยังสีเขียวยัง
เหยียบแล้ว เหยียบแล้ว
สีเขียว นะมีที่ต้นไม้นี่อันเนี่ย
เนี่ยเหรอ
โดดไปเลยโดดเนี่ย
โดด
สีเขียวยัง
สีเขียวเหรอ ปึ๊บนี่ไงสีเขียวแล้ว
เออสีเขียวยังเป็น
แค่คอยดูเฉย
อ๋องเร็วมันเกิดแล้วเราฆ่าแล้วนะ
เฮ้ยอย่าพึ่งมันเปิดยังไงอะก่อน คาบิวอย่าพึ่ง
ก็ได้แล้วนี่
เออ
เอาตีเลยไปแล้ว
เออ โอ้ย
เออ
คาบิวอย่านะ
ให้ช่วยไม่ช่วยนะ
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้ตีคนเดียวไม่ใช่เหรอ
เอาเลยตีเลยเนี่ย
โอ้ย อย่าเพิ่งตีนะ คาบิวเลือดเยอะอย่าเพิ่งตี
เนี่ยเราเปิดให้คิดสังเกตหลบไปหลบมา
เออ อึบ อึบ เออได้หลับได้ Saber แล้ว
ได้ไหม ไหน
ได้ Saber แล้วนี่นี่นี่ วู้ ได้ lightsaber สักที
เราก็ได้เราก็ได้ เราก็ได้นี่
เย้
แค่นี้ปลอดภัยปะวะ
นี่นี่ เตรียมตีเลยอันนี้มันมาตีเราก่อนคาบิวเล่นนะ อันนี้มันมาตีเราก่อนคาบิวเล่นอีกเออไม่แลนซ์คีโคเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เขาบอกว่าไงเนี่ย
พูดพีท กูไม่ให้หรอกเว้ย อ๋อแกล้งสุ่มไหมแกล้งสุ่มผลไหม
ฟูดพีท เออแกล้งสุ่มผลเอ้ยเราสุ่มจริงแล้วเราเก็บไหม
แกล้งสุ่มผลไหม ไม่คือแกล้งสุ่มผลว่าสุ่มได้โมจิอ่ะอ้าวไอ้สัสใครเปิดกู
มัน เดี๋ยวเราสุ่มได้แล้วไม่ให้ไหม ลองสุ่มดูอุ้ยได้รีไว
ให้เรา
ได้รีไว
เราขอ
ได้รีไว คาบิวเอาไปเลยเอามากินไกลๆมากินไกลๆเร็วๆเร็วๆรีไวรีไว
ว่า
เออเออเออกินเลยกินเลยเออ
เอาไปให้มันดิสงสารมันสงสารมัน
เออเราทำเป็นแกล้งไหม
เอาไปลงน้ำดีกว่า
ฟูด บ๊ายบาย
เอาลงไปแล้ว
จริงด้วยฮ่าสมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
เฮ้ยเฮ้ยโอเคว้าว
ผลอะไรอ่ะ
ว้าว
ผลโมจิ ทำไมสุ่มได้ดีกว่าเขาอีกเขาสุ่มได้รีวายอ่ะ อุ้ย โมจิ
เอาไปทิ้ง